The music's hot.
Hot nine one five, live and share.
สามแยก ปากหวาน โดยแฮปปี้ซุปเปอร์จิ๋วรวมโปรเสริมจิ๋วราคาแจ๋ว เปลี่ยนสนุกได้ทุกวัน โทรดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม
สวัสดีครับคุณผู้ฟังฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
ครับขอบคุณกันด้วยสำหรับแฮปปี้ซูเปอร์จิ๋วรวมโปรเสริมจิ๋วราคาแจ๋วเปลี่ยนสนุกได้ทุกวันโทรดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์สามสามแยกปากหวานครับ
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยก่อนที่จะเริ่มต้นทุกประเด็นเนี่ยผมกับอีเด็กดาวเนี่ยทะเลาะกันอยู่
เออผมไม่เห็นแล้วจุกจิกจุกจิกอะไรกันกับกระดานนะฮะ
เพราะว่าเรากำลังจะมีการปกติเราจะมีการให้คะแนนเราจะมี topic
ไม่นะนะอย่าพูดเรื่องนี้อายอาย
ครับ
วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะเออเป็นคะแนนพิศวาส
อ่าอ่า
อ่า
ผมก็เขียนของผม
เออ
พิศวาสเสร็จแล้ว
น้าเขียนไง
ผมก็เขียนพิษพอพานสระอีสกสลา
นี่ไงนะสอสอเสือ
อ่าอ่า
ตกลงสอเสือเหรอ
จริงๆ ใช่
แล้วเราก็เถียงกันอยู่ตกลงว่าพิศวาสสะกดยังไงวะ
อ๋อนี่ เออ
อ๋อ
เออสอเสือสอเสือ
สอเสือแล้วน้าลงมาอะไรเมื่อกี้น้าลงทอทหารโอ้โหไอ้
ผมลงทอทหาร
อ่ะ
ดาวตั้งใจเรียนด้วยนี่เด็กอักษรนะ
อ๋
อ่าเด็กอักษรพิสูจน์กัน
เด็กอักษร
อ
พิสูจน์อักษรกันหน่อย
เออ
เออโอ
นี่
เออเออ
เคโอเคยอมยอมผมส่งเสริมนะเรื่องการสะกดเนี่ยผมซีเรียสมาก
เอย
เออเออ
ผมเคยอยากจะแบบว่าวิงวอน
หืม
เร็วมากชาวสามแยกเร็ว
เออ
เขาเขียนว่าพิศวาสครับอ่าเพราะนั้นทาง
จริง
Facebook เลยทางโซเชียล
โซเชียล
ๆค่ะ
เช็คอินกันมาได้เลยบอกชื่อตนแล้วก็ตบด้วยว่ามาแล้วครับค่ะ
อืม
เออส่วนใครที่ได้ชื่อสามแยกไปแล้วแนะนำมาเลยเมื่อกี้มีปูกิปูกิเข้ามารายงาน
โอเค
อีกมาละอืม
ตัวแล้ว
เออแน่นอนวันนี้ต้อนรับดาวของ
เออ เออ
สวัสดีค่ะ
เอ อ
วันนี้แปะไปไหนเนี่ย
แปะรู้สึกว่าจะไปงานของขึ้นข้างๆนะ
เหรอเหรอ
ใช่สี่บวกหนึ่งอะไรสักอย่าง
บอกได้เลยว่า
อ๋อ
อืม
สามสูบถ้าไม่ครบนะแปลว่าไม่ใครก็ใครสักตัวเนี่ยไปรับงานที่มีเงินมากกว่า
ถูก
<laughs> ตรงนี้ชั่วโมงสามร้อยเอง
เออใช่ใช่ ไอ้ตรงนี้ทำด้วยใจ
ตรงนี้ทำด้วยใจ
เออ
บอกราคาจริงเขาด้วยอ่ะ
ประ
เออเนี่ยของจริงนั้นน่ะ
ฮะ ประเด็นวันนี้น่าสนใจมาก
เออมีคนบอกประเด็นวันนี้มันจะหวานไปไหมเนี่ย
โอ้ไม่มีไม่มี
หวานมากแต่ต้องขอบอก
แต่งงาน
แต่รู้สึกว่ามันเหมาะกับเฮียนะ
เฮ้ยจริงป่ะ
เออ
ใช่ใช่คือผมสารภาพตรงนี้เลยนะนะ
เหมาะกับเฮียมาก
ว่า
อืม
ผมเนี่ยหลายๆคนมาถามว่าเฮ้ยเผือกมีความฝันอะไรอนาคตอยากทำอะไรผม
อ่ะ
อ่า
บอกผมอยากแต่งงาน
เออน่ารักจังเลย
เป็นคนที่เกิดมาอยากมีแบบมีเมียตื่นอยู่ข้างๆเราอย่างเงี้ยดมแบบเอ้ยปากเหม็นกันไม่ค่อยกล้าพูดพูดแล้วหันหน้าไปทางอื่นอะไรเงี้ย
เออ น่ารักเชียวดูสิดูสิ
ลุกไปแปรงฟันก่อนแล้วค่อยกลับมาจุ๊บกันอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะก่อนที่จะมีเมียอยู่ข้างเตียงเนี่ยล่ำไรไปไหนเนี่ย
ฮะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเออ
ยุ้ย
เย้ย
ล่ำไรไปไหนเนี่ย
รับไรอ่ะ
ก่อนจะหาลำ
อะพี่แมนไม่เอาอยู่
เออ
โอ้โหอะไรเนี่ยไออู๊ดเอาไปซ่อนแน่ๆ
เห็นพี่อู๊ดบอกนะเล่นแล้วมันเสียงดังเสียงดัง
จานอูด
ไออู๊ดเนี่ยมีคนบอกว่าไออู๊ดพยายาม
หนวกหู
ปูอีกแล้ว
จะขี้ขี้ใส่กีตาร์ผมด้วย
ใช่ใช่
จริงเหรอ
อย่าให้กูรู้
หย่อนอยู่แต่ว่าติดสายก็เลยหล่อนลงลงรูไม่ได้ตอนนี้
<laughs> ลงไปเป็นสี่เส้นเลยโหจะบ้าเหรอฮะ
เอออะไร
กาแฟกาแฟเนี่ยมีเสิร์ฟไหมเนี่ย
เออ
อย่าให้รู้นะว่าไอ้อู๊ดฝากถุยน้ำลายใส่แก้วมาด้วย
เออ วันนี้ไม่วันนี้มันมีเงาะมาให้ด้วย
ใช่มีเงาะมา
ย้อยควายโบ้มีเงาะจากสวนเลยเป็นเงาะน้ำเยิ้ม
มาฮะ
โอ้โห
โอ
จริงๆเงาะน้ำเยิ้ม้ เมื่อกี้ผมกินมา
เงาะ
ดูหวานดู
หวานฉ่ำ
เงาะเนี่ยเป็นผลไม้ที่เปลี่ยนไปด้วยขน
หวานอยู่
ใช่ครับ
อืมใช่
บางท้องที่เรียกหมอยเงาะด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมอยเงาะเอาจริง
ไม่หมอยเงาะคืออะไรขนมันนั่นเหรอ
ขนเงาะ หมอยเงาะ
หมอยเงาะ
นี่ไม่ได้คำไม่ได้คำหยาบอะไรเลยลอง
อืม
เหรอ
พูดติดติดทีๆกันสิ
หมอยเงาะหมอยเงาะหมอยเงาะ
หมอยเงาะหมอยเงาะหมอยเงาะเห็นไหมจะชินเอง
เออมันเข้าปากดีเนาะ
หมอยเงาะ
มันถนัดกว่าขนเงาะอีก
เหรอ
อ่ะเราข้ามเรื่องหมอยเงาะไปแต่ประเด็นก็
อ่าข้ามดีกว่า
<laughs>
คือว่าพอเงาะเนี่ย
อ่า
เวลาแม่ค้าเนี่ยไม่รู้ว่าเจตนาอยากจะให้มันสดหรือเจตนาอยากจะให้โกง
ทำไมฮะ
อืม
แม่งพรมน้ำตลอดอ่ะ
เออจริง
ดูฉ่ำดูฉ่ำ
พรมน้ำตลอด
ฉีดฟ็อกซี่ฟุ๊บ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 
โอ้โหฟ็อกซี่ไม่เท่าไหร่บางทีแม่งสาดเป็นถังเหมือนเล่นสงกรานต์กับเงาะ
สู้สู้โอ้โหมีเรื่อง
อ่า เอาเอาเอากาแฟมาก่อน โอเค
โอ้
น้าน้าไปทำอะไรมาถึงต้องโดบ
ชีวิตเออ
พึ่งยาพึ่งของตลอด
ขนาดนั้นเลย
ลักษณะคล้ายคนงานก่อสร้าง
โอ
อาทิต้ย์ที่อาทิตย์ที่แล้วผู้ฟังถามมาในทวิตเตอร์ว่า
ว่า
น้ามึงจะจัดแบบว่าเหล้าบ๊วยเมามาอีกหรือเปล่าเนี่ย ไปกินอาหารญี่ปุ่น
ไปอีกแล้ว
และไม่ไม่อาทิตย์ที่แล้วนี่เล่าให้ดาวฟัง
อ๋อที่แล้วดาดาวไม่รู้ไง
อ่า
เข้าใจว่าไอ้เหล้าบ๊วยเนี่ยเป็นน้ำบ๊วย
น้ำบ๊วยกินแล้วชื่นใจเลยโอ้โห
โอ้โหจัดไปเต็มข้อ
แล้ว
นี่คือไม่รู้จริงๆหรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้เมาเหี้ยๆเมาหำเหวียงอ่ะ
และและไอ้เม็ดบัวที่เขาห้ามอมอ่ะ
อันนี้ ใช่เขาห้าม
นี่อมไปแปด
ใส่เลย
แปดเม็ด
ขวดมีอยู่สองเม็ดใส่ไปแปดแปลว่าโดนไปสี่
โดนไปสี่
โอ้โหเมาแทบจะอ้วกใส่ไม้
แต่มันเมาง่ายมากเพราะมันหวานใช่ไหมมันหวานแล้วมันกินง่าย
มันหวานกินง่าย
ใช่งั้นนั่นนะสิก็เลยโอ้โหเมาสิ้นดี
อีดาวนี่กินไปครึ่งขวดเต้นอยู่บนลำโพงผมเคยเห็นอยู่ตรงทองหล่อ
เออทำไมทำไมไม่ห้ามอ่ะ
ผมก็ยืนอยู่ข้างๆมันนะ
ถุย
ผมก็โยกดาวดาวลำโพงอยู่
กูเนี่ยอยู่ลำโพงอีกตัวหนึ่งอ่าเสร็จปุ๊บมาที่หมอยเงาะกันต่อ
เออเออ
เออ
เอา
แล้วก็เวลาซื้อเนี่ย
อืม
โกยขึ้นมาใส่ถุงแม่งไม่เคยมีสะเด็ดน้ำกว่าจะถึงบ้านไอ้อะไรว่าแม่งนอนก้นเยี่ยนน้ำ
โหฉ่ำมาเลยเปียกมาเลยอ่ะ
น้ำเงาะ
ประมาณสามขีด
ก็เป็นที่มาของน้ำเงาะเจิ่งนองเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เลย
ค่ะ
เป็นเงาะน้ำเจิง
เงาะน้ำเจิ่ง
อ่ะเข้าประเด็นกันวันนี้สามแยกปากหวานเนี่ย
อยากจะซดเงาะอืม
ทำไมเออ
แต่งงานกันไหมอืม
ทำไมทำไมทำไมถึงต้องเป็นประเด็นแต่งงานนะฮะ
แต่ง เพราะว่าไล่ตั้งแต่เนี่ยมกราคม
อืม
อ่านี่เลยเนี่ยอ่าดาวขอรายงานหน่อยด้วยว่า
มี มีสถิติเหรอ
โอ้โห
ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เนี่ยแต่งดาราเนี่ยแต่งกันอย่างบ้าคลั่ง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อ๋อเขาบอกว่าปีนี้เป็นปีมังกรทอง
ใช่หลายๆคนอยากปั๊มลูกให้ได้ทันปีนี้นะ
อ๋อต้องจริงๆต้องปั๊มลูกให้ทันปีนี้ใช่ไหม
เขาบอกว่าเด็กปีนี้เนี่ยจะฉลาด
โหแต่เฮียยังเลย
ทำไมอ่ะ
เฮียอย่าพึ่งเลยเพราะว่า
เพราะว่า
บางทีลุ้นเหมือนกันไงบางทีลุ้นว่าเอ๊ะลูกจะออกมาทันปีมังกรไหมแต่ว่า เอาไปปีอื่นดีกว่า
<laughs> เออ
ยังไม่พร้อมแต่ว่าพวกดาราเขาลุ้นกันฮะ
ใช่ใช่มีคน
มีใครมั้งมีใครมั้งที่แต่ง
นี่นะคะตั้งแต่คู่แรกเขตฐานทัศน์กับเนทแนทเบมิกา
อ๋อพี่เขตอ๋อพี่เขตแต่งแล้วเหรอ
อืมใช่ เอ้าไปอยู่ไหนมาเนี่ย
เหรอเหรอ
เนี่ย
เฮีย
ปกติข่าวแต่งดาราเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่มาก
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
ค่ะ
ตอนนี้แต่งกันซะจนต้องตอบว่าอ๋อเหรอเลย
เออเออไม่รู้ว่าแต่งอ่ะมีใครอีก
อืมใช่ เจสัญญังด้วยนะคะกับคุณดาริการวมถึง
เจสันยังไม่ตายเนี่ยแหละคนนี้แหละแต่งแล้วเหรอ
เจ ใช่แต่งแล้วแต่งแล้ว
โอ้โห
แล้วก็มีคุณพลอยจินดาโชติกับคุณโอจีฟที่มีข่าวออกมากระหึ่มเลยว่าตอนนี้เนี่ยท้องแล้ว
อ๋อ เอาเหรอโอจี๊บเหรอ
ใช่ค่ะ คือแต่งกันแบบเงียบๆอืมน่ารักน่ารัก
โอ้โหชื่อ แซ่บนะ
ก็นี่ไงเขาก็อยากจะมีลูกให้ทันใช้ไงบาง
ไม่รู้ให้ทาน
ถูก
คนนี่เป่ากันยันแบบคาแบบว่าที่รถน้ำ
ใช้
เป่า
สังเลย
อ๋อปรับคือรถกันอยู่ตรงนั้นจริงๆ
ปั๊มกันตรงที่รถน้ำสังเลย
ปั๊มกันเต้เต้
กลัวกลัวไม่ทัน
โอ้แต่ละโหดไปโหดไป
โอ้น้ำ
โอ้โห
โหด
น้ำสังก็ฉอกกันอื้อหือ
น้ำสังน้ำสีกระเด็นออกมากัน
นี่คู่นี้เด็ด คุณบัวสโรชาคุณตั้ม
น้องพี่บีมนะ
ใช่บัวอายุเท่าดาวแต่งงาน
อ่า เหรอ แล้วดาวล่ะ
แล้วดาวล่ะ แฟนละจ้า
อือหือ
อ่าไม่มีค่ะ
รู้สึกดาวเพิ่งสู สูญเสียพาหนะคู่ใจไปด้วยเพราะว่าไปพร้อมแฟน
อะไรวะอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
เฮียเฮียไม่เอาเออเออ
เหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ่ะต่อคู่ต่อไปอ่ะ
คู่ต่อไปคุณน้ำด้วยพี่พัดกับน้องมินตรามินตรานี่ก็อายุเท่าเราเหมือนกัน
อ๋อนี่นี่ มินตานี่เคยไปเที่ยวเกาหลีกับผมแล้ว
เออ
อ่า
อ่าอ่าจำได้แล้วจำได้แล้ว
อืมอืม
คู่นี้ก็เป็นคู่ที่น่ารักนะ
น่ารักเหรอน่ารัก
แล้วก็มาที่คุณชาคริตกับคุณวุ้นเส้นค่ะ
นี่เพิ่งแต่งไปเอง
เพิ่งแต่งเพิ่งแต่ง
อืม
อืม
แล้วก็งานแต่งก็น่ารักเชียร์ดูดีดูดีนะ
อืมอืมอืมหูเยอะนะเนี่ย
นี่หม่อมราชวงศ์หญิงแมงมุมกับผู้พันดอลลาร์
ผู้พันดอลลาร์กับหญิงแมงมุม
อันนี้ อันนี้ห่างกันยี่ห่างกันกี่ปีนะสิบสามปีหรือยี่สิบสามปีไม่รู้จำไม่ได้
อืมลูกออกมาชื่อคาทารันทูล่า
แต่งกันสวนหลวงรอเก้า
เป็นแมงมุมนอกไง
คุณจะบ้าเหรอฮะ
แมงมุมแต่งกับดอลลาร์
หนูไม่ได้พูดนะอันเนี้ย
เออ
เออเออ
อ่ามีอีกคู่นึงคู่นี้ประทับใจมาก
ชอบอ่ะ
คู่ชอบคู่นี้มากแอฟทักษอรกับคุณสงกรานต์
อืม เห็นว่าขี่ม้าแต่งกันด้วยเนี่ยใช่ไหมจำไว้
แต่งกันใต้ขี่ม้าเหรอ
ทรงม้าแต่งกัน
เออเออใช่ใช่ใช่รูปงานแต่งงานเขาเป็นอย่างนั้น
คุณจะบ้าเหรอฮะ
อ๋อเหรอ
แต่งกันใต้ต้นมะขามคู่น่ารัก
เดี๋ยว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 
นี่เรื่องจริง
ใต้ต้นมะขาม
ใต้ต้นมะขามคู่ที่โบนันซ่า
ไม่ใช่หนามหลวง ไม่ใช่หนามหลวง
ที่โบนันซ่าตรงเวทีวัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมีต้นมะขามอยู่อะฮะ
ใช่
มันมีมันมีต้นเป็นต้นมะมะขามเทศ
ต้นมะขามคู่
คนละต้นกับที่ดาวไปยืนถือถุงกระดาษตอนงานบิ๊กมาเทนนะ
คนละต้นกัน
เออ
อ๋
<laughs> คนละต้น
มันมีต้นมะขาม
อ
กัน
เทศ
อ๋อแต่งใต้
อ่า
ผมเจอทักษะออนที่ล็อบบี้โรงแรมโบนันซ่าเลย
ต้นนั้น ครับแล้วทัก
ค่ะ
แล้วยื่น
ไหมทัก
ยื่นเธอเอาการ์ดมาให้ผมเลย
อืม
แล้วสิ่งที่น่าผมดีใจมากคือว่าเกิดมาเนี่ยแต่ได้รับการ์ดงานแต่งงานเนี่ย
ครับ
มีคู่ทักษะออนกับสงกรานต์เนี่ยสะกดชื่อกูถูกคู่แรก
เกตเสพสวัสดิ์เนี่ยเหรอ
ใช่ถูกมีกันลงกันลันลงเป๊ะถูกหมด
เออแล้วคน
เจ๋งอ่ะ
โคตร
อื่นสะกดยังไงฮะ
โอ้โห
เกตเสพสวัสด
สะกดแบบว่าเป็นรุ่นโอเพนเลย
กากเสพสวัสดิ์
สะกดไปเรื่อยอ่ะ
รุ่นโอ
แต่
เกต
เพ่น
ชื่อนะ
เทพสวัสดิ์เทพผสมเกษตรอะไรมาเยอะเหลือเกิน
แต่ชื่อนายยากจริงๆนะ
น่า
เออยากยาก
ทั้งชื่อและนามสกุลจริงๆนะ
ยากไงน่ายากน่ายากไง
บางทีให้แม่เขียนแม่ยังเขียนผิดเลย
อืม
อย่าไปโทษเขาเลย
ยากยาก
ลำพัง
เออเออ
เอ
เออ
เออเป็นไปได้มีอีกคุณจาพนมช้างกูอยู่ไหน
อ
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าพนมแต่งงานเหรอ
กำลังจะแต่งสามพฤษภาคมนี้แล้วใช
เหรอ
เขาบอกเห็น่ว่าช็อตเปิดตัวเนี่ยจะเซอร์ไพรส์อ่าแขกโดยการกระโดดเตะก้านคอ
แฟน
เจ้าบ่าว เจ้าสาว
เจ้าสาวเออ
กระโดดฟาดตรงนั้นเลยเหรอ
แล้วก็จะถีบหน้าท่านประธานโชว์ด้วย
ไม่มีไม่มี
ฮะ
ไม่มีไม่มีแล้วนี่รู้สึกวันวันเมื่อวานล่าสุดเลยค่ะคุณเป้ยกับคุณป๊อป
วันดีวันดีฮะ วันไหน อ่า โอ้โหไปไปแล้วนะ
ใช่ที่พี่เป้ยเอ่อต้องเปลี่ยนศาสนาเป็นมุสลิมด้วยอืม
เร็วนะ เออต้องขีบไหมอย่างนี้เป้ยต้องขีบไหม
เฮ้ยเขามีคลิปด้วยเหรอผู้หญิงอ่ะ
ถีบทำเหี้ยอะไรล่ะ
ฮะ
มึงนี่ก็ไอหาเดาเลื่อยเปื่อยผู้หญิงก็มีอะไรให้ขีบวะ
ก็ไม่รู้ก็เห็นเปลี่ยนศาสนา
ไม่มี เออ
ผมเราเคยได้สายทหารหารที่ต้องแต่งงานกับลูกของโตอิห
เออ
ใช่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 
ม่ามไง อันนั้นต้องขีบไงแล้วต้องเปิดให้เราก็อยากจะไปดูว่าเป้ยเขาเปิดขีบแล้วเปิดโชว์เปล่า
เออ เออเขาเป็นเขาเป็นยังไงบ้างอะถ้าคุณทหารคนนั้นฟังอยู่เนี่ยโทรมาหาเราหน่อยนะ
เออไม่รู้ว่าแต่งไปถึงไหนแล้วขีบไปถึงไหนแล้วขีบถูกจังหวะเปล่าก็ไม่รู้
เนาะ ประเด็นคือไม่ได้อยากรู้เรื่องแต่งอยากรู้เรื่องขีบเออ
เอออยากดูเรื่องขีบว่าขีบได้มาตรฐานป่ะ
อีกคู่หนึ่งคู่นี้โอ้น่ารักมากตายชุติมากับพี่ทิม
โอ้ ไปแล้ว พี่ทีมพี่ทีมคู่นี้วัยรุ่นนะ
ห้าห้าห้าเลยนะคะแต่งวันที่ห้าเดือนห้าห้าห้า
อืมอืมอืม อืม นี่นี่คู่นี้ทีเด็ดเลยผมโชว์เลย
น่ารักมากคุณก้อยกับคุณโยง
นี่คู่นี้นี่ผมเนี่ยได้รับการ์ดด้วย
เออ
ไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างผมจะได้รับเกียรติรับเชิญกับเขาด้วย
น่ารักมากแล้วพี่ก้อยโปรดิวเซอร์เราไม่ใช่พี่ก้อยสิ
นี่ ฮะ พี่ก้อยโปรดิวเซอร์เลย
พี่นกพี่นกพี่นกบอกว่าลำบากเหลือเกินดูดู
เออเออ นี่
ดู
ทำไม
ธีมการแต่งตัวลำบากเหลือเกิน
ธีม ธีมการแต่งงานนะถ้าสมมติว่าน้าอยากไปงานพี่ก้อยพี่โย่งนะต้องแต่งธีมแกสบี้ปีหนึ่งเก้าสองศูนย์
เออ ต้องย้อนกลับไป
แกสบี้ถามว่าโหชีวิตรู้จักแกสบี้คือเยลใส่ผมอย่างเดียวเลย
โอ้โห เกรงว่าจะมีแขกอยู่แปดคน
แปดคนยืนแกสบี้กันอยู่ในงาน
แล้วกลัวแล้วกลัวคนแต่งคนที่ไปเนี่ยไม่
ฮะ
get ไงก็เลยต้องใส่ภาพมาให้เราด้วยเห็นไหมน่ารักเชียว
เออ นี่มีมีเหมือนแบบว่าธีมว่าว่าแต่ง
ไหนดูไหนดูไหนดู
อืม
ตัวยังไงนะดูคือ
นี่นะดู
สังเกตว่ามีหมวกมีพวกหมวกพวกเอ่อรองเท้า
เฮ้ยรองเท้าเราผ่านแล้วรองเท้าเราผ่านแล้ว
เออรองเท้าผ่าน
เออรองเท้าเราผ่านแล้ว
แต่เหมือนไม่ต้องใส่เสื้อผ้าเลยอ่ะ
ถุย
ใช่
เหมือนใส่แค่หมวกกับรองเท้า
เออหมวกกับรองเท้า
ก่อนที่จะไปเรื่องงานแต่งงานต่อเมื่อกี้เผือกพูดมาว่าเอออยากมีคู่แต่ว่ามีคนตื่นเช้าเช้า
เออ ว่า ใช่ใช่
นึกถึงเพลงนี้ของบีพีรพัฒน์
โอ้ ไหนดาวจัดเนี่ยวันนี้เรามีนักร้องหญิงด้วย
จะไปทำอะไรอะไรอะไรมาอยู่ห่างไกลแสนไกลจะไปทำอะไรอะไรจะดีจะเร็วจะร้ายแค่ไหนเธอคนดีคนเดียวคนเดียวจะไม่ทิ้งทุกอย่างที่ฉันรู้จากวันที่ฉันได้เจอเธอ อยากกอดเธอก็นอนทุกคืน อยากจะเห็นหน้าเธอเมื่อตื่น ได้อยู่ด้วยกันเก็บความฝันอันนี้ไว้ในใจ อยากจูบเธอก็นอนทุกคืน จะปลอบเมื่อเธอฝันร้ายไม่ห่างไปไหนตลอดไปชีวิตฉันขอดูแลเธอจะได้ไหม โอ้โอ้ โอ้
โหชื่อเพลงอะไรอะนะ
ทุกคืน
ทุกคืนผมสัญญาว่าผมจะทุกคืน
ทำอะไรคะ ทำอะไรทุกคืน
ดูแลเอาใจใส่โทรบอกว่าคิดถึง
อ๋อน่ารัก
อยากจับนมเขานอนทุกคืน
ทุกคืน
แพ้ก็ชิบหายหมด
<laughs> บางทีกุมไว้ก็อุ่นใจดี
เออ
เออเอาแล้วอย่างน้ามีคนอยากรู้แล้วน้าเนี่ย
เออ
ไม่คิดที่จะเป็นเจ้าบ่าวสักครั้งเหรอครับ
น่าจริง
ผมอ่ะ เป็นคนจริงๆแล้วโตมากับงานแต่งงานเลยนะ
ๆค่ะ
ถ้าหลายคนเนี่ยรู้ประวัติจะรู้ว่าผมเนี่ยมีความผูกพันกับงานแต่งงานมาก
เออ
เพราะว่า
ผมเคยรับจัดดอกไม้ในงานแต่งงาน
เหรอ
ถูก
ก่อนที่จะมาทำเบื้องหลังอยู่ในตึกเราเนี่ยเหรอ
กระเทยกระเทยเลยนี่เลยนั่ง
เหรอ
แบกโอเอซิส
ฮะ เด็ดหนามกุหลาบ
แช่น้ำโอเอซิสเลยตัดเลยไอ้ซุ้มคงๆที่พวกมึงยืนกันนั่นแหละ
เออ เออที่ไม้เลื้อยอะ
กูเนี่ย ยืนปักกันครึ่งคืน
โอ
เหรอ้
น่ารัก
บริวารทาสไพร่นี่เป็นกระเทยทั้งนั้น
ไอ้พวกโฟมป้ายโฟมชื่อเ
อื
ที่
จ้า
ม
เป็นรูป
บ่าวเจ้าสาว
ที่เป็นรูปพระกามเทพแบบ
กลับมาเทศเลยยิงตัดมาแล้ว
กูทั้งนั้นนั่งตัดขึ้นไปไต่กับ
แล้วส
กระไดขึ้นไปโป๊ะ
สลักน้ำแข็งด้วยไหม
ยังไม่ถึงขนาดนั้น
เลียอย่างเดียวมันมีลิ้นติดด้วย
เสร็จปั๊บ ขยับขึ้นมา
อ่า
เออ
เป็นรับจัดงานแต่งงานเป็น wedding planner
โอ้โอ้ยน้ำลายโอ้แต่ละ
อ๋อ
กระเด็นเลยสวัสดีนี่เป็นนี่เป็นบ่าวสาวจะแต่งงานกัน
บ่าวสาวบ่าวสาว
อ่า
ต้องถามแม่งทุกอย่างแล้วจะใส่ชุดอะไรพิธียังไงทุกสิ่งทุก
อืม
อ๋อ
อย่าง
เริ่มขยับขยายกิจการใหญ่
ค่ะ
ส่งตัวกี่โมงจะเอากันท่าแรกท่าไหน
ขึ้นอย่างนั้น อืมอืม
เอ้ยอันนั้น
ก็ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวถามละเอียดงั้นเหรอ
ถามละเอียดเลย
อันนั้นปรึกษาเรื่องปัญหาสุขภาพหรือเปล่า
อืม เรา เราต้องรู้ปูมไงเราต้องรู้ปูมไง
เพราะว่าคืนส่งตัวมันต้องมีการโรยกุหลาบ
ใช่กุหลาบมันต้องวางถูกที่
อ่า
บางคนบางคน
ไม่งั้น
แล้วมีมีหงส์อยู่บนเตียง
ใช่หงเป็น
อ่า
อืม
ผ้าเช็ดตัว
โอ้ไม่ใช่
<laughs> อยู่บนเตียง
ไอ้ปั้นหงเฮียนี่กูก็ต้องปั้นด้วยปั้นปั้นขึ้นรูปมาเออเอา
จริงเหรอ
ลวดดามข้างใน
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นคนเก่งงานฝีมือ
นั่นนั่นไม่เท่าไหร่
อืม อืม
งานพิธีกรในชีวิตงานแรกผมนี่คืองานแต่งงานด้วยนะ
อืม อื ม
ครั้งแรกที่ได้ขึ้นเวที
ก็คือ ครั้งแรกเลยก็คือตอนนั้นเป็นพนักงานแกรมมี่เนี่ย
อืม อืมอืม
แล้วคนในออฟฟิศเนี่ยเขาก็เชื่อเอา
อ๋อก็เห็น
เห็นเฮเฮฮาฮาเชื่อว่าไอ้หนวดเนี่ยเป็นพิธีกรได้แน่
อ๋อ <laughs> หนวดขำอยู่แล้วขึ้นไป
เออ
ขำไอ้หนวดขำอยู่นะ
สบาย
entertain
อืม
ค่ะ
ผลักขึ้นไปไปกับเพื่อนอีกคนจำได้เลยชื่อเจี๊ยบ
อืม
พี่เจี๊ยบ
จี ที เอส
อ๋อพี่เจี๊ยบเหรอ
ถูกต้องเจี๊ยบ
น
จีทีเอส
น้องพี่นกเนี่ยนะ
นั่นแหละ
โอ้โห
โอ้ โอ้ยน้องน้องพี่นก
เน็กเจี๊ยบเลยคู่
เนเจี๊ยบ
ขึ้นไปเลย
อ่า
โอ้โหสิ่งที่เกิดขึ้น
คือ
งานแต่งงานธรรมดาที่เราไปกันทั้งชีวิตเนี่ย
ค่ะ
อืมอืม
พอขึ้นไปยืนบนเวทีไอ้เหี้ยภาพแม่งวิ้งวิ้งอ่ะ
อืม
เหมือนภาพแทนสายตาเคยดูหนังไหมวิ้ง
เออเออ
ค่ะ
วิ้งเบลอเบลออ่ะ
เบอร์เบอร์วูบาบวูบาบ
แล้วแบบเหมือนหายใจไม่ออกมือแม่งแข็งแข็งเยี่ยวเล็ดปิบปิบอ่ะ
<laughs> เพราะว่างานแรก
ไม่รู้ ควบคุมตัวเองไม่ได้เลยว่าเอ๊ะกูจะหายใจเข้าหรือกูจะหายใจออก
เออ
เพราะผู้หลักผู้ใหญ่ยืนจ้องเราทั้งงานเลยไง
เออเออและในอันดับต่อไปท่านพิธีในพิธานเหี้ยมั่วไปหมดพัง
ในพิธีในพิธัน
เหงื่อแม่งแตกเหมือนป่วยป่วยพังเลย
เออเออ
เออ
ทหารทหารนักการเมืองแม่งอยู่กันฟึ่มอ่ะ
โอ้ผู้หลักผู้ใหญ่
โอ้โหยัดแค่แล้วแม่งแบบเหมือนจะตาย
<laughs> แล้วทำไงนะทำไงก็
ชิบหายดีอีเจี๊ยบประคองตลอด
อ๋อพี่เจี๊ยบไหวพี่เจี๊ยบไหว
อืมพี่เจี๊ยบมีสติพี่เจี๊ยบมีสติ
เจี๊ยบประคองตลอด
เออ
คนลงมาคนแม่งสาบส่งโหแม่งไอ้ควยเอ้ย
<laughs> งานแต่งใครเนี่ย
<laughs> นึกว่าจะแน่
นึกว่าจะแน่มึงอะแม่งเงียบไปเลย
เออ เออ
เวลาหลังจากวันนั้นเวลาตลกในองค์กรเนี่ยจะมีแบบว่าเอ้ยทำเป็นตลกไอ้เหี้ยโหไอ้แป๊กตรงนู้นเนี่ย
อืม อืม เออ
ก็เลยเกิดเป็นปม
อย่างนี้
เป็นปม
เว้ยว่าเหี้ยทำไมมันยากอย่างนี้วะ
ก็เลยไปเรียนโรงเรียนตลก
อืม
ตะเวนตามงานแต่งงานต่างๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืมอืม
ไปม่วงงานแต่งงานเขาเลย
อืม ค่ะ
งานไม่ใช่งานเพื่อนงานญาติ
ไม่เกี่ยวเลยเพื่อศึกษาเว้ย
อุ้ย
อ๋อศึกษาพวกสปาเกตตี้ในงานศึกษา
ใช่ว่าเออเสิร์ฟเบียร์เย็นไหมทุ
ไม่ใช่
จะบ้าเหรอครับ
เออ
เอาจริงๆนะถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าไอ้เหี้ยงานที่คุณเห็นปกติเนี่ย
เออ อืม
คุณสลับฝั่งไปอยู่บนมันแล้วมันไอ้เหี้ยทำไมแม่งยากอย่างนี้วะ
อืมอืม
มันยากเราเคยไปครั้งหนึ่งเหมือนกันเป็นญาติพี่เชาแล้ววันนั้นพี่ปอไม่ว่างพี่เชาก็เลยโทรมาเรียกเฮ้ยไปไหมไปเป็นเพื่อนกัน
เหรอ แล้ว ดาวเกะขึ้นเหรอ
โอ้โห
เป็นไงอ่ะ
งงอ่ะเกิดมาก็ไม่ได้ไปงานแต่งงานบ่อยๆแล้วขึ้นไป
อืมอืมอืม
ถามว่าอีดาวมาทำไมพี่เชาพูดคนเดียว
เนี่ยเป็นแบบน้าวันแรกนะ
เป็นแบบนั้นเลยวันแรกเยี่ยวเล็ดเลยอุ้ยแต่ละพูดแต่ไม่ดีเลย
อืม เดี๋ยวเธอ
ผมก็เลยศึกษาตามงานแต่งงานเว้ย
อ่า
นี่เนี่ยคุณดูคุณดูนี่นี่งานใครเนี่ย
เออหล่อเชียว
งานพี่โป้งอะดิ
อ๋องานพี่โป้งโอ้โห
โอ้
มีรูปของพี่โป้งด้วยเหรอ
โห
น้าเป็นพิธีกรงานพี่โป้งเหรอ
ผมเนี่ย
โอ้ยจำจำหน้าแปะไม่ได้อ่ะ
ขึ้นไปเหลาเลย
หูยแปะไว้ผมลากไซเป็นพี่ปั๊บโปเตโต้เลยอ่ะ
เออ
โอ้โห
กี่ปีแล้วอ่ะสิบได้ปะ
เออกี่ปีนะจำได้ไหม
สองพันแปด
สองพันแปดโห
ก็ไม่นานนะ
สามปีสี่ปี
แล้วแปะไปเยอะเหมือนกันนะ
สี่ปีเอง
เออไปเยอะไปเยอะ
แปะไปเยอะเหมือนกันนะ
ตรงเนี้ยช่วงเนี้ย
แปะไปอย่าทักดิอย่าทัก
แก่เร็วแก่เร็วแล้วเสร็จปั๊บ ก็เลยเริ่มศึกษางานพิงานแต่งงานจนเชี่ยวชาญ
น้าตะเวน อืมอืม
อืม
อ่ะจากคนเคยจัดงานแต่งงานเป็นพิธีกรงานแต่งงาน
อืม
พบเรื่องประหลาดอย่างหนึ่งเว้ย
ว่า
ไองานแต่งงานเนี่ยนะ
อืม
แม่งไม่ใช่พิธีกรรมทางศาสนานะ
ค่ะ
แม่งไม่ได้มีพระราชบัญญัติกำหนดนะแต่เคยสงสัยไหม
<laughs> เออ
ทำไมแม่งเหมือนกันทุกงานเลยวะ
เออเออเออจริงจริง
เออเพลงเพลิงยังใช้เพลงเดียวกันเลย
เข้าไปโป๊ะอันดับแรก
ปั๊บ อืม
มองเข้าไปตรงๆ
ตรงตรงปั๊บ
ขวามือเนี่ยจะมีโต๊ะคุมสเกิร์ต
อ่า
แล้วจะมีแบบว่าผู้หญิงหน้าตาจะต้องไม่สวยเป็นอีสามแสก ใส่ชุด
ไม่สวย
ใส่ชุด
ต้องไม่
จะไม่
แสกทุก
สวย
สวย
คนเออ
ต้องไม่สวยเป็นอี
จะไม่รู้ไม่สวย
เขาเรียกว่าอีสามแสก
ไอ้สารแสก
ต้องมีอีอ้วนตัวหนึ่ง
เอออีอ้วนอีอ้วน
แล้วก็มีอีผอม
ดำดำผอมผอม
เออแว่นแว่น
แว่นแว่น
อีไม่สวยแต่งหน้าแบบกระเลอะกระลังหน้าผ่องแต่คอดำ
แป้งแป้งแป้งผิดเบอร์พวกแป้งผิดเบอร์
ใช่ อีสามแสกเนี่ยจะมีหน้าที่เฝ้ากล่องที่เป็นรูปหัวใจ
อ่า อ่า
ใช่
แล้ว
อ่า
ใช่
มีรูเหมือนตู้ไปรษณีย์
อ่า
แล้วก็มีสมุดเซ็นเยี่ยม
เล่มหนาๆ
อ่
ใช่
เหมือนสมุดวาดเขียนบางบางคนใช้สมุดวาดเขียน
า ใช่ใช่
นี่คือมองไปขวามือเป็นอีสามแสก
อ่า ไอ้ซูนสารแสก
ซ้ายมือจะมีซุ้มรูปตัวยู
เออ
<laughs> แล้วตัวยูนี้
ดอกไม้เต็มเต็มไปหมด แล้วบ่าวสาวก็ต้องยืน standby ตรงนั้น
ยืนยิ้มแห้งๆอยู่
ถ่ายรูปกับสิ่งมีชีวิตทุกคนที่เรียกว่าหมาเดินเข้ามาต้อง
อ่า
ต้องถ่ายเหมือนกันเก็บทุกวินาที
ถ่ายด้วย ถ่ายแล้วทุกการถ่ายรูปเนี่ยบ่าวสาวแม่งจะต้องกุมมือกันและสะกิดกันตลอดสะกิดกันประมาณนี้ประมาณนี้ว่า
อ่าบีบบีบ
เฮ้ยญาติเธอเหรอ ญาติเธอเหรอ
<laughs> ไม่ชัวร์เหมือนกัน
ไม่ชัวร์
ไม่คุ้นไง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของแขกงานแต่งเนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่รู้ว่าเหี้ยหรือเหี้ยนี่เป็นใคร
อ่า
เอออันเนี้ยเป็นอันเนี้ยเรื่องจริง
อ๋อนี่เรื่องจริงอะ
ถูกเพราะเป็น
ไม่รู้ว่าใครหรอกใครมา
แขกพ่อแขกแม่ทั้งนั้น
เออเออ
เดินเข้าไปครับพอเข้าไปปุ๊บหน้างานห้าเมตรจากประตูจะมีแบบว่าวัสดุแก้ฮวงจุ้ย
ปึ๊บ อืม
คือน้ำแข็งแกะ
<laughs> แล้วแกะแกะ
แล้วแข่งแกเออเออ
ซึ่ง ให้ตายดูไม่รู้ว่าเป็นรูปเหี้ยอะไรด้วย
บางที
นะฮะเป็นรูปนี้
เออเออ
แล้วน้ำก็หยดแมะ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 
แบบ ย้อยเป็นหินงอกหินย้อยอ่ะ
เออเออใช่จริง
รู้
เออ
เป็นรูป ผมเคยไปยืนดูไอ้เฮี้ยนี่รูปตัวเฮี้ยอะไรวะ
เออ
ระวังเป็นหย่อมๆเหมือนแก้ฮวงจุ้ยเหมือนดักพลังชี่
เออ ไม่ไม่ใช่น้ำล้นพวกนั้นแหละ
จริง
ถ้าเลี้ยงด้วยโต๊ะจีนจะเป็นโต๊ะเป็นวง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 
อ่า
พร้อม
ถ้าเลี้ยง
อ่า
กระดาษทิชชู่สีชมพู
โอ้โหชีพูขี้ขี้ออกมา
ใช่ เออ
สีชมพู
ในพัด
ถ้าเป็นเลี้ยงค็อกเทลก็จะมีอาหารอยู่ริมๆอ่ะก็กินกันไปเขินเขินเขินกันไปแต่พอเริ่มงาน
อ่า เป็นยอมยอม เออ อ่า
มองไปบนเวที
อ่า
จะมีตัวหนังสือโฟม
เออ
แกะแกะมาเลย
สมมุติว่าเผือกดาว
อ่า อ่า
เออ
แล้วก็จะมีกามเทพเก่าๆ
อ่า
ไอตัวหนังสือนี่จะใหม่เพราะเปลี่ยนตลอด
เออ
แต่กามเทพอะ
จะเก่าเหี้ยๆเพราะไอ้ที่โรงแรมกามเทพสีจะลอกๆเลยง้างเบื่อเบื่อ
ใช้มาหลายงานแล้ว แกะ
แล้วจะเริ่มมีรอยแตก
ใช่
แกะทีเดียวใช้ยาว
เออ
เผือกกับดาวว่าไป
ดาวเกี่ยวกันเกี่ยวกันอยู่
เออแล้วมีวันที่โรงแรมอะไรกันไป
มาที่มาที่
เออ
บนเวทีขอให้มึงมองไปเลยขวามือของเวทีจะมีอิเล็กโทน
โอ้โห
เออ
เป็นลุงแก่ๆซึ่งไอ้ลุงแก่ๆเนี่ยหัวหัวจะต้องหวีบาร์โค้ด
โอ้โห
มีบางคนใช่ต้องเอาผมจากด้านซ้ายมาปกปิด
ใช่ หัวบาร์โค้ดคือหัวล้านตรงกลาง
อ่า
แล้วไม่ยอมรับความจริงเอาหวีตลบ
ใช่ แล้ว ใช่
ซึ่ง
โอ้โห
แล้วก็จะเป็นแถบดำขาว
แล้วแม่งต้องประจำตำแหน่งเนี่ย
ดู ใช่เดินซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยระวังเด็กจะเอาอะไรมาสแกนหัว
ไม่ใช่บากลัว
ใช่ ลุงก็จะเล่นอิเล็กโทน
มีไม่กี่เพลงมีไม่กี่เพลง
เจงยังยังยังเจงยังเจงยังเจงยัง
เอ็งเอ็งเอ็ง
แล้วจะมีนักร้องแก่ๆ เดาว่าเป็นเมียอีลุงบาร์โค้ดนี่แหละมาเลยเพลงแม่งมีไม่กี่เพลง
อ่าอ่า เอามา
เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาดบุพเพสันนิวาส
โอ้ งานนั้นโคตรรุ่นนะ
ที่ประสาทความรักพี่ลม
โอ้นึกถึงพวกคุณหญิงตีตีหัวฟู
มาใน
เรานึกออกเลยตอน
มา
มาใน
เด็กๆอ่ะ
ชุดไทยรัตนโกสินทร์
ชุดไทยอ่ะเออ
ต้องสีฟ้าด้วยคู่ใครคู่เขา ไอ้อีลุงก็จะยังเหมือนเล่นมาประมาณหมื่นกว่าเทคยัง
โอ้
เออ
ยังยังยังแจงแจง เสร็จปั๊บ
แล้วจะมี
แต่ถ้าเกิดเป็นงานแต่งงานของคนหนุ่มสาววัยรุ่นหน่อย
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
อ่ายุคนี้หน่อย
ก็จะจะมีอิเล็กโทนเหมือนกันแต่จะเป็นนักร้องเหมือนกันเพลงที่ต้องขึ้นเลย
อ่า อืม อืม
ฉันนั้นยิ้มลำพัง
เป็นเพลง
หัวเราะลำพัง
เหมือนเพลงชาติงานแต่งงาน
ไม่ใช่ก่อนหน้านี้
ใช้ไปหมดแล้ว
อืม
ฉันเป็นของของเธอคู่แท้
เธอถูกสร้าง
ที่หากันเจอ
เออจริงจริงจริง
เสร็จปั๊บ
อ่า
ก่อนจะเริ่มพิธีการเนี่ย
ค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วพิธีกรไม่มา
พิธีกรเดินขึ้นมาแล้วไฟ
พิธีกรต้องเป็นกระเทย
เออเมื่อก่อนเป็นกระเทยเยอะ
เพราะว่าญาติเพราะ
จริงเหรอ
เออ
ว่าบรรดาเพื่อนของบ่าวสาวตัวที่กล้าเนี่ยต้องเป็นกระเทย
ไอตัวอื่นไม่กล้า
เออ เออเออเออจริง
กระเทยแล้วแต่งตัวจะหญิงก็หญิงชายก็ชายสูทจะตุ๊ดๆไหลตั้งๆหน่อย
เออ
แล้วเยลเยลอ่านมาตึมเลย
เออ
แล้วจะพูดแบบคือไม่รู้จะพูดอะไรอะไรแค่แหมในส่วนของอะไรแค่แหมในส่วนของตลอดเวลา
เออเออ
เชิญชม presentation
อ่าเขาตัดเข้าไปเจเน
เออ
ไฟก็จะมืดเป็นงี้ทุกงานมึงคอยดูแล้วเป็นรูปเป็นรูปบ่าวสาวบินมา
ชั่นก่อน ทุกงานต้องหลีไฟ อ่าไม่ไม่มาแล้วลำโพงจะแตกๆเสียง
เออใช่
ใช
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
่
เพราะว่าตัดเองในออฟฟิศแล้วไม่ได้ mix
เออ
แล้วรูปบ่าวสาวรูปแรกที่เป็นรูปเด็กเนี่ย
อ่า
มักจะเป็นรูปนั่งเก้าอี้หวายวงๆอ่ะ
เออ
แกโคตรเก็บรายละเอียดอ่ะ
อีสัส
เฮ้ยไอ้เก้าอี้หวายผมก็มีรูปตอนเด็กอ่ะ
เออเก้าอี้ไหวงงงอ่ะ
มันฮิตมันฮิต
มีมี
มันฮิตนางก็มี
เออ
เก้าอี้หวาย
รูปเป็นรูปโป๊ต้องเห็นจิ๋มเห็นหำ
เห็นชีวิตชีวิตทำ
แล้วก็เพลงมันต้องแต่แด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  อ่า
แต่เราก็หา
หา
แล้วก็
ใช่
กันจนเจอ
บินบินกันมาบินกันมา
หรือมันก็เพลงคู่แท้อะไรเงี้ย เออ
สักพักประตูจะเริ่มเปิดละ
สักพักพอพอพอรูปรูปมารูปมา
เออเริ่มมา
รูปก็จะไล่ไปตอนรับปริญญา
เออ
มีแต่รูปน่าอายทั้งนั้นน่ะ ไม่มีรูปน่าภูมิใจอ่ะ
แล้วถามว่าคนดูไหมคนไม่นะหยิบค็อกเทลแดก
ดู ดูนะเออ
เออไม่ดู
อยู่ตอนนั้นแซลมอนดีแซลมอนดีมาก
คนไม่ดูดูกันเองนะไอ้เหี้ย คน
คนแซลมอนดีมากตัวเอง
เสร็จปุ๊บมาบ่าวสาวขึ้นบนเวที
อ่าปั๊บ
เออ
พิธีกรก็เชิญอ่ะขอเชิญท่านประธานในพิธีพลเอกบลาบลาหรือท่านเจ้ากรมการทหารสื่อสารหรือ
โอ้โห เลย
โคตรเก็บรายละเอียดเลยอ่ะ
ท่านประธานกรรม ท่านประธานกรรมการบริหารอะไรขึ้นมา
แล้วพวกนี้นะพวกพลเนี่ยนะ
เออ
อืม
พูดไม่เคยแป๊บเดียวอ่ะโอ้โห่
ใช
คล้อง
พูดยาวมาก
ก่อนจะพูดต้องคล้องพวงมาลัยด้วย
ของของของ
พวงมาลัยเป็นข้อข้อ
เออเออ
ที่แขวนแล้วคันคอ คล้องพวงมาลัยบ่าวสาว
ยืนยิ้ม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 
อาเชิญท่านประธานอวยพรหน่อย
เออโอ้โห
ท่านประธานทุกคนเนี่ยเห็นอยู่ว่าไมค์กูก็ใช้อยู่ท่านประธานมันต้อง
เออ เออ เช็คไม้ก่อน
เคาะไมค์ก่อน ฮัลโหลฮัลโหล
เออใช่ต้องพูดติดติด
ไม่ติดแล้วครับไม่ติดแล้วท่านประธาน
กราบเรียนคุณพ่อคุณแม่ของท่านเจ้าบ่าวเจ้าสาว ผม เองนั้นก็รู้จักของคุณพ่อคุณพ่อของเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวมานานเมื่อสมัยสงครามเวียดนามที่มา สองพันห้าร้อยสิบห้า นั้นตอนที่ท่านยังเป็นเจ้ากรมยุทธการทหารบกอยู่นั้น
ฮ่าฮ่าฮ่านี่เฮียบัวลอยเผือกเองครับอ่ะขาดตอนใช่ไหมครับค้างคาละสิครับถ้าอยากรับชมคลิปย้อนหลังสามแยกปากหวานแบบเต็มๆต่อเนื่องไม่มีสะดุดครบทุกสัปดาห์เข้าไปที่นี่เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท HOT เก้าหนึ่งห้า ดอท เอฟ เอ็ม ที่เดียวเท่านั้นนะครับเข้าไปแล้วคลิกไปที่สามแยกปากหวานรับรองว่าได้เจอคลิปแบบเต็มๆแน่นอนสวัสดีครับไปแล้ว